สวัสดีครับ ลองแล้วเล่าครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหานี้ไหมครับ เวลาไปเที่ยวอ่ะแล้วแบบเราก็จะต้องเจอกับสภาพอากาศร้อนอบอ้าว แล้วก็แบบทำให้เราเหนื่อย แล้วก็รู้สึกไม่สบายตัวทำให้การเที่ยวของเรามันรู้สึกสะดุด ซึ่งวันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำเพื่อนๆครับ จากทริปเพชรบุรีที่ผมไปเที่ยวมา ผมก็ได้ลองใช้เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ามัน work มากเลยต้องเอามาบอกต่อจริงๆครับ นี่เลย Mentos Extra Cool Dry Shower เขาบอกว่าสดชื่นเหมือนอาบน้ำเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไปลองมาแล้วแหละ มันโอเคมาก คือแบบว่าสมมติเราไปเที่ยวมาใช่ปะเราก็แบบเหงื่อออกอะแล้วก็ขึ้นรถเสร็จปุ๊บ แล้วก็จัดการเช็ดเนื้อเช็ดตัวด้วยตัวเนี้ยเจ้า Mentos Extra Cool มันเย็นจริงๆนะ มันเย็นแล้วก็เย็นแบบสดชื่น แถมไม่เหนียวด้วยนะ ไม่เหนียวเนอะหนะรวมถึงมันทำให้ผิวเราชุ่มชื่นด้วย เพราะว่ามันมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้หรืออะโลเวล่านี่เอง เวลาคนพูดถึงอะโลเวล่าเราชอบคิดไปไกลนะว่าอะโลเวล่าอะไรวะ ก็นั่นแหละว่านหางจระเข้แล้วก็นั่นแหละมิ้น มันก็เหมือนกับทิชชู่เปียกทั่วไปครับ เวลาใช้งานก็ง่ายๆก็แค่ แกะเห็นนะครับ แกะแล้วก็เปิดออกปั๊บจะมีตัวนี้กันอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็แกะแล้วก็เปิดแล้วก็ดึงออกมา นี่มันก็จะเป็นผ้าแบบทิชชู่เปียกนะครับ แล้วก็แล้วก็เช็ดตามแขนขาเรา เช็ดตามแขนเนี่ยฮะ ซอกคอ แล้วก็เช็ดในตัวเราเนี่ย เช็ดเข้าไปในตัวได้เลย แต่ห้ามเช็ดหน้านะครับ เพราะว่ามันเป็นเมนทอลเนี่ยมันจะทำให้แสบตาได้นะครับ ก็เช็ดคอเช็ดอะไรได้ตามปกติ ที่จะลืมบอกไม่ได้เลยนะครับ ก็คือมันมีส่วนช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่างเงี้ยมันก็คือทิชชู่เปียกที่มีสารฆ่าเชื้อดีๆนี่เอง แถมมันเพิ่มความเย็นให้กับร่างกายเราได้ด้วย เจ๋งปะล่ะ มันใช้ได้หลายอย่างมากเลยนะ ถามว่ากลิ่นมันคือกลิ่นอะไร ก็บอกว่ามันคือกลิ่น chewy mint chewy mint คุณนึกออกปะกลิ่น chewy mint คือกลิ่นอะไร ง่ายๆครับ เคยกินปะ Mentos ถ้าใครไม่เคยกินลองดูกินดูนะ นี่ครับ นี่คือ chewy mint อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกคือ เวลาเราไปฟิตเนสแล้วแบบเราไม่สะดวกที่จะอาบน้ำเนี่ย ผมก็พกตัวนี้ไปใช่ปะผมเล่นเสร็จปุ๊บผมก็มาเช็ดเนื้อเช็ดตัว มันก็สดชื่นอ่ะ พร้อมที่แบบไปทำอะไรต่อได้เลย แต่ว่าก็ต้องล้างหน้าด้วยนะ เพราะมันไปเช็ดหน้าไม่ได้เนาะ มันก็ล้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็มาเช็ดตัวได้เลย หรือจะเป็นในช่วงเวลาทำงานเนี่ย ช่วงบ่ายๆเราก็จะง่วงๆ หรือแบบบางทีมันแบบโดนแอร์โดนแดดมามันเพลียๆ แล้วก็หยิบมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวเพิ่มความสดชื่นได้ มันก็จะทำให้เราสามารถลุยงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ จากที่ลองใช้ครั้งแรกอะนะ จะบอกได้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยประหลาดใจอะคือปกติก็ใช้ทิชชู่เปียกอยู่ใช่ปะแต่มันก็จะแบบเฉยๆไงก็คือเราเช็ดแค่ทำความสะอาดมือ แต่อันเนี้ยมันแบบทำให้ร่างกายเรามันเย็นสดชื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบพิเศษมากๆเลยอะซึ่งแบบมันตอบโจทย์นะกับการที่แบบเราต้องเดินทางเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาไปเที่ยวอะมันจะแบบมีความรู้สึกเปียกหรือแบบมันเหนอะหนะซึ่งตัวเนี้ยมันช่วยให้ผมไม่ต้องมาเจอจุดนั้นเลยครับ ก็คือแบบมันเย็นสบายไปเลย เหมือนแบบที่เราอาบน้ำมาใหม่ๆอ่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Mentos Fresh Up ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ของดีแบบนี้เลยต้องบอกต่อ เพราะลองแล้วเล่า ถ้าเอามาเล่า เราต้องเคยลอง วันนี้ผม Ed the Snap ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย อย่าลืมไปลองกันนะ